สวัสดีครับนี่คือรายการ TC Talk นะครับผมดำเนินรายการโดยผมต่อโชคจิตจักรเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเช็คเรทเงินนะครับผมโดยสอนนะครับผมการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของทางธนาคารนะครับจะแนะนำทั้งหมด 3 ธนาคาร นะครับผมก็จะมีของธนาคาร KEB นะครับธนาคาร Shinhan แล้วก็สุดท้ายธนาคาร Woori นะครับท้ายของคลิปนะครับผมก็จะแนะนำนะครับว่า ส่งเงินกลับบ้าน1ล้านวอนนะครับคิดเป็นเงินไทยนะครับสุทธิที่เราได้รับจริงๆคิดเป็นกี่บาท นะครับไปดูคลิปตัวอย่างกันเลยนะครับผมเชิญครับ
ครับผมคลิปนี้เราจะมาสอนนะครับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของธนาคาร KEB นะครับไปที่ Play Store ครับผม ไปที่ช่องค้นหานะครับ คลิกตรงนี้ ครับผมพิมพ์ KEB นะครับตัว K ตัว E ตัว B นะครับผม ระบบนะครับผมก็จะขึ้นมาให้นะครับ KEB Bank แตะตรงนี้ครับผม ครับดูแอปพลิเคชันที่2นะครับ KEB Global Banking นะครับผมแอปสีขาวนี้นะครับแตะเข้าไป ครับผมกดปุ่มสีเขียวปุ่มติดตั้งครับ ครับกดปุ่มยอมรับนะครับสีเขียวด้านล่าง ครับรอดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยครับกดปุ่มเปิดครับสีเขียวครับ ครับกดปุ่มโอเคครับผม ครับก็จะมีหลายภาษาให้เลือกเราเลือกภาษาไทยนะครับยินดีต้อนรับ ครับผม ก็จะมีเมนูภาษาไทยขึ้นมาให้นะครับให้เราดูเมนูช่องนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยน ครับแตะเข้าไปครับผม ดูช่องบนสุดนะครับอัตราแลกเปลี่ยนขณะนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ กับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นหลายสกุลเลยนะครับ มีอเมริกา US ดอลลาร์นะครับมีหลายประเทศเลย ไม่มีประเทศไทยนะครับ ให้เราแตะไปที่ปุ่ม edit นะครับผมปุ่มด้านบน ขวามือบนนะครับ ก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนะครับติ๊กเครื่องหมายสีแดงอยู่ให้เราติ๊กออกนะครับผมเหลือไว้แค่ของสหรัฐอเมริกานะครับ เลื่อนไปครับผม เลื่อนไปดูเช็คให้ ประเทศไทยนะครับผม ติ๊กถูกครับผมให้ขึ้น เครื่องหมายถูกสีแดงเรียบร้อยนะครับ กดบันทึกนะครับผมตรงนี้ครับปุ่มด้านล่างตรงนี้ จัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยครับก็จะเหลือ2สกุลนะครับมีของอเมริกาแล้วก็ของไทยนะครับผม แตะเข้าไปดูของไทยนะครับ ครับ ให้ดูช่องนี้นะครับผม ครับเมื่อโอนเงินนะครับเรทเงิน 32.97 นะครับดูช่องนี้เลย ครับโอเคนะครับ ครับผมคลิปนี้เราจะมา สอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของธนาคาร Shinhan นะครับไปที่ Play Store ครับ ครับไปที่ช่องค้นหานะครับ ครับผมให้พิมพ์คำว่า Shinhan นะครับผม S H I N H ระบบขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวสุดท้ายเลยครับ Shinhan S Core นะครับผมตัวนี้ คลิกเข้าไปแอปแรกเลยนะครับสีม่วงตัวนี้นะครับ Shinhan S Core นะครับผมคลิกเข้าไปด้านใน ครับผมกดปุ่มติดตั้งสีเขียวครับ กดปุ่มยอมรับครับ เราดาวน์โหลดนะครับ กดปุ่มเปิดสีเขียวนี้นะครับ แตะเข้าไป เราดาวน์โหลดนะครับ กับหน้าจอก็จะขึ้นให้หลายภาษาครับเราเลือกภาษาไทยนะครับ แตะเข้าไป ครับหน้าจอก็จะขึ้นให้คลิกตรงนี้นะครับตรวจสอบอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผมแตะตรงนี้แตะเข้าไป รอสักครู่ครับผม ครับหน้าจอก็จะขึ้นให้หลายสกุลเลยนะครับ อันนี้ หลายสกุลเงินเลยครับผมให้เราเลือกดู สกุล เงินบาทไทยนะครับ THB นะครับผม เจอแล้วครับผมตัวนี้ครับ เราเลื่อนมาช่องล่างสุดช่องหลังสุดนะครับดูนะครับผมแตะเข้าไปครับช่องดู แตะเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม อย่าเพิ่งตกใจนะครับผมหน้าจอจะเป็นสีขาวนะครับให้เราเลื่อนขึ้นด้านบนครับผม เรทเงินจะอยู่ด้านบนนะครับเลื่อนไปนะครับผม อยู่ตรงนี้ครับผม ให้ดู ช่องส่งนะครับผม เรท 32.96 นะครับให้ดูช่องนี้นะครับ ครับผมเรียบร้อยครับ ครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของธนาคาร Woori นะครับไปที่ Play Store ครับ ครับผมไปที่ช่องค้นหานะครับของ Google Play นะครับผม ครับผม พิมพ์นะครับผม Woori นะครับ ธนาคาร Woori WOORI นะครับ ระบบก็จะขึ้นมาให้ครับผม Woori Bank ครับผมคลิกเข้าไปครับผม แอปนี้นะครับสีเหลืองนี้นะครับผม Woori Global Banking นะครับคลิกเข้าไป ครับผมกดปุ่มติดตั้งสีเขียวครับ ครับกดปุ่มยอมรับปุ่มสีเขียวนะครับ รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ ครับผมดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับก็กดที่ปุ่มเปิดสีเขียวครับ หรือจะออกไปหน้าแอปหน้าแรกก็ได้นะครับผมแล้วก็กดเข้ามานะครับผม ครับผมเราก็จะมีให้เลือกภาษานะครับผมเราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ กดปุ่มด้านล่างกดเปิดด้านล่างนะครับ หลังจากนี้ก็ติ๊กลูกศรตรงนี้กันครับผม ติ๊กแล้วก็กดปิดตรงนี้ก่อน ครับผม ดูปุ่มด้านบนครับขวามือบนการเข้าดูสกุลการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับเมนูนี้คลิกเข้าไป ครับรอสักครู่ครับผม ก็จะมีเรทเงินของสกุลต่างๆนะครับเพียบเลย สหรัฐอเมริกา US ดอลลาร์นะครับผมแต่ว่าเราดูของประเทศไทยนะครับ เลื่อนหาดูธงชาติไทย เจอแล้วครับผมตรงนี้ ครับผมไปเข้าไปด้านในครับ ครับผมให้ดูช่องนี้นะครับการนำจ่ายวงเล็บส่งครับผมเรทเงินจะเป็น 32.98 นะครับโอเคนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับว่า ส่งเงินกลับบ้านนะครับ1ล้านวอนจะคิดเป็นเงินไทยได้กี่บาทนะครับ ก็เอา1ล้านตั้งนะครับ หารด้วยเรทเงินในแต่ละวัน นะครับเรทเงินวันนี้ก็ 32.97 นะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับเท่ากับ 30,330 บาท.603 นะครับผม ลองใหม่นะครับผมเพราะว่ามีการหักค่าธรรมเนียมธนาคารด้วยยกตัวอย่างธนาคาร KEB นะครับ1ล้านวอนหักค่าธรรมเนียมครับ 15,000 วอน ครับ1ล้านตั้งลบ 15,000 วอนครับผมเท่ากับ ยอดที่ส่งจริงๆคือ 985,000 วอนนะครับ หารด้วยเรทเงินครับ 32.97 เท่ากับ 29,875 บาท.644 ครับอย่าลืมนะครับค่าธรรมเนียมธนาคารกรุงเทพก็มีอีก200 บาทลบออก200นะครับ เท่ากับ ยอดที่เข้าบัญชีเราสุทธินะครับ 29,675 บาท.644 นะครับ ครับโอเคนะครับผม
ครับดูคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมง่ายใช่ไหมครับผมเดี๋ยวลองไปทำกันดูนะครับผมทั้งระบบ iOS นะครับหรือว่า Android นะครับวิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนกันเลย นะครับหากเพื่อนๆนะครับต้องการแนะนำติชมรายการนะครับผมก็สามารถ inbox เข้ามานะครับหรือทาง Facebook นะครับผมก็จะเป็น facebook.com/ นะครับ wondonchok นะครับจะขึ้นให้ด้านล่างจอนี้นะครับผมหรือว่าติดต่อทาง Line ID นะครับจะเป็น caphiphop นะผมก็ฝากไว้นะครับผมก็คืออยากให้เพื่อนๆคนไทยนะครับผมที่อยู่ในต่างแดนนะครับอยากให้ลองทำอะไรครับลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับคือเราต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะครับบางทีก็คือมีคนอื่นอาจจะเราสามารถพึ่งเขาได้ครับแต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ว่างที่จะมาช่วยเราได้24ชั่วโมงฉะนั้นเราก็ลองทำดูนะครับเราทำได้แล้วก็แนะนำเพื่อนต่อครับผมแบบนี้ สังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย มิสเตอร์สกายโทรกลับเมืองไทยได้ไม่อั้น อยู่เกาหลีโทรกลับเมืองไทยได้ทุกเครือข่าย AIS One Two Call dtac Happy และ True Move H ติดต่อสอบถามได้ที่ facebook.com/mrsky ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก ซีเซเลน สเต็มเซลล์ CSC ขาวใสมีออร่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line ID caphiphop facebook.com/csckoreawku